วันนี้เขาแย่อย่างฮู้กอ
อิหยัง
เอาเอาของมาให้ยาย
เกิดมาได้เลี้ยงวันแรกเลยนะเนี่ยเต้าจนได้สี่ขวบมันจะได้ง่าย
เนาะผักบุ้งแฟมิลี่
อะ
นั่งข้างล่างกับเธอไปนั่งข้างบน อ่านั่งบนแม่ข้างอ่ะ เธอจะไปหายายเลย อ่ะ ไม่ได้แหม
วันนี้เขาแย่อย่างฮู้กอ
อิหยัง
เอาเอาของมาให้ยาย
อืม
เป็น
วันเมวันเม
เป็นเซอร์ไพรส์แล้วห่อถุงสีขาวมาเขามาแกะกัน
อืม
ยายยังให้น้องแกะเลยยายอยากแกะเอง
แกะเลย
โอเค
<laughs>
นี่
คืออยากแก้ของเปิ้นอ่ะคือเรื่องของเรื่องคืออยากแก้ของเปิ้นเอาไปเอา
ลืมออก
ลืมออกไปว่าหยัง
ภาษายาย
ภาษายาย
ตอนนี้
แล้วตะกี้เปิ้นแก้คนเดียวอ่ะ คนเอาของขวัญมาคือแก้ของเปิ้นอ่ะ
แค่อ่าน้องบอกให้ แทนแทนบางมากยายลองกำดู
เออคือยายเขาเหรอ
อืมงามดีค่ะ
งามกอยายงามกอ
แต่ไปวัดได้ และแต่มีแต่คนมอง เย็นมากเฮ้ยน้องอยากลองใส่อ่ะ
เฮ้น้องอยากลองใส่อะ
ไอ้สรุปซื้อเสื้อมาคือผักบุ้งซื้อเสื้อให้ยายเดี๋ยวเนี่ย
ยายแต่ว่าน้องอยากลองใส่ดู
ตัวใหญ่ไปได้ยังน้อย
แม่น้องยังใส่ได้อยู่เลย
เท่เหรอ เดี๋ยวน้องพี่เมจิกันเอาใส่เสื้อยายอ่ะอ่ะ
สวยมาก
แขนแล้วแขนนะแขนสวยนะเนี่ยแขนสวยนี่ นี่แขนไปจี้ไปจี้เลยเนาะสวยนะเนี่ย เออเอาให้ยายลองใส่ยายลองซุปพอเหรอ
ให้ยายใส่เหรอ
ไอ้อย่างนี้เขาได้เสื้อเปิ่นอัน นะซื้อมาให้เปิ่นแล้วเขาได้เปิ่น
ใส่ให้ใส่ให้ยาย
เอาเอา เอา
ให้เหรอ
A few moments later.
มันก็ช่วยยายใส่กะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยืนพอเหรอโชว์ตัวพอเหรอ เอ็นลิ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 
งามก่อน
งามกอแขนเสื้อให้ยายดีๆเอาแขนเสื้อตังในเอาตังนอก
อ้วนขึ้นมาก
เอาแขนเสื้อตังในเอาตังนอกเขานะ จีบจีบต้องอยู่ตังนอกจีบจีบอย่าจีบจีบไปแต่
โอ้โหแน่นมากตรงเนี้ย
เปิดเอาขึ้นตะบนหน่อยแขนตุ๊กตาลูกอี
เห็นที่มันฟูๆมันนะ
เออแขนที่มันฟูๆเนี่ยได้ก่อ
นี่ไงตุ๊กตา
อืม
ตุ๊กตาหน้าจัน
<laughs>
นี่ดูยัง
ลืมลูกไปแล้ว ลืมไปแล้วว่ามีลูกอ่ะ
ก็น้องไงลูกยาย
อืม
เลี้ยงวันแรกคนทีเนี่ย เกิดมาได้เลี้ยงวันแรกเลยนะเนี่ยเต้าจนได้สี่ขวบมันจะได้ง่าย
นะ
อะเอวบ้าน
น้องลูกยายแต่แต่ไม่ได้ซื้อต้องดีกว่า โอ้ย
มันจะเก่าได้กะ
ยาย
นี่นี่นี่แล้วแกให้ย้ายพอเหี่ยเอาเอาเสื้อให้ย้าย
จะขึ้น มันจะจับกันตีนกันนะ เดี๋ยวได้ปืดเอา จับกัน
<laughs> โบ ถ้ากับพอเหรอเนี่ย วันแม่เนี่ยมีคนซื้อรองเท้ากูหนึ่งเนี่ยเนี่ยเนี่ยวันแม่มีคนซื้อรองเท้ากูหนึ่งอ่ะ
มา
ให้ย้ายพอเหรอ วันแม่อะ
วันแม่ซื้อรองเท้าให้ลูก นี่ของน้อง
รองเท้าเนี่ยมันนักแต่น้องก่อนน้องซื้อจังเลยลำเหลือ
นี่ของน้องอันนี้ของน้องสวยก็ย้ายเปิดเทอมน่าจะเปิดเทอมวันจันทร์นี้แล้วนะ มา
น้องพาไปเปลี่ยนแล้วส้นสูงถึงน้อยเด้อ
มันมันต้องเปลี่ยนรุ่นเดียวกันนะยาย มันมีมัน
มาเดี๋ยวเราจะมาใส่เกิบ ใหม่
จะไปวัดอยากอยาก
เดี๋ยวก่อนกะย้ายบัใจฟังขนาดนั้นขอรีวิวก่อน
ใหญ่เดี๋ยวน้องจะมาฟัง
มีคนจะรีวิวเกลือก่อนไม่ได้วันแม่คือแม่ซื้อเกลือเพิ่งเอา
มาเป็นยังน้องอยู่กับยายได้ยายไม่ต้องห่วง
ตัวฟังไปพอบอลเนี่ย
เดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ก็น้องย้ายหันเกือบน้องจะหลายคู่มีอย่างงด
บ่ได้ย้ายวันแม่ทั้งทีต้องซื้อให้ลูกหน่อย
ดีอะจะลืมเนาะ
เจริญมากเจริญตลอดชีวิต มา
อืม
ได้ ได้แล้วได้ได้แล้ว
ร้านนี้คือเกลือที่ได้มาจากถังขยะ
บาดใจ
ไม่มาดับพิลีขนาดนี้
นี่ มันบาดใจเกิดที่ได้มาจากถังขยะแต่ว่า
ไม่อย่างว่าถังดำมันเหมือนแบบ
มันบ่ได้ซัก เดี๋ยว
อ่ะโชว์โชว์เกลือก
แตกต่างกันก็
นี่อืมคือเลือกเอาจะเลือกเอาข้างไหน
จะแตก เอาข้างนี้แน่นอน
แต่ฟิลานี่มันใช้ง่ายไปได้ ร้านนี้มันอะไรอย่างก็ ฮัสปปีนี่ก็คือว่า แปลงอะแปลงมาก
นี่
บอกยายแล้วยายกูจะได้บอกยายเหรอ
กูละหนึ่งร้อยบาท
ร้อยหนึ่งร้อยที่ไหนสามพันปลายกูเนี่ย
โอ้แปลง
ยายตกใจ <laughs>
ย้ายลอง